รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วัดหน้าถ้ำหรือวัดคูหาพิมุกนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสนสถานที่สำคัญของพื้นที่จังหวัดยะลา และรวมไปถึงพุทธศาสนิกชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าให้ลูกหลานชาวพุทธนะคะ ได้ศึกษาเรียนรู้และวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะได้พาคุณผู้ชมนะคะ มากันที่วัดหน้าถ้ำหรือว่าวัดคูหาพิมุกอำเภอเมืองจังหวัดยะลาแห่งนี้กันค่ะ วัดคูหาพิมุกหรือวัดหน้าถ้ำตั้งอยู่ในพื้นที่ของบ้านหน้าถ้ำ ตำบลหน้าถ้ำ อำเภอเมือง จังหวัดยะลา หนึ่งในวัดเก่าแก่ที่สำคัญของจังหวัดชายแดนภาคใต้ และถือเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดยะลา ที่มีความเก่าแก่ และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ มากด้วยโบราณสถาน โบราณวัตถุ แสดงถึงเรื่องราวความเจริญรุ่งเรืองในอดีต ซึ่งภายในวัดแห่งนี้มีบรรยากาศที่ร่มรื่น มีสระน้ำขนาดใหญ่ตั้งอยู่ภายในบริเวณของวัด
วัดหน้าถ้ำหรือวัดคูหาพิมุขนะครับเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆของจังหวัดยะลา มีเรื่องราวประวัติศาสตร์และแหล่งท่องเที่ยวมากมายอายุปัจจุบันของวัดนะครับ176 ปีเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2390 สมัยปลายรัชกาลที่ 3 ในขณะนั้นโดยกลุ่มคนไทยที่อพยพมาจากจังหวัดปัตตานีประมาณ 10 ครัวเรือนนำโดยนายคงทองนะครับ มาอยู่ที่นี่ก็เห็นว่ามีโบราณสถานอยู่คือพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนศรีวิชัยที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับอยู่ในถ้ำก็เลยคิดว่า ควรจะ สร้างสำนักสงฆ์ขึ้นนะฮะตั้งแต่บัดนั้นมาก็มีเจ้าอาวาสองค์แรกคือหลวงพ่อชัยทองชตกโรนะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันมีเจ้าอาวาสทั้งหมด 9 องค์ด้วยกันนะครับ 9 รูปด้วยกัน วัดคูหาภิมุข หรือวัดหน้าถ้ำได้มาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดคูหาภิมุขตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ เนื่องจากว่ามีแหล่งท่องเที่ยวด้วยก็เลยทำให้วัดคูหาภิมุขมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากนะครับมีถ้ำพระนอนมีถ้ำมืด นะครับแล้วก็มีแหล่งธรรมชาติมีแหล่งน้ำที่สวยงาม ใครได้มาที่นี่ก็รู้สึก มีความสุขร่มเย็นนะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าวันส่งเปรตนะครับวันส่งเปรตที่นี่จะมีกิจกรรมใหญ่ แล้วก็กิจกรรมวันตักบาตรเทโวเนื่องจากว่าบริบทของสถานที่ที่นี่เรามีบันไดพญานาคอยู่นะครับ ก็เลยทำให้สามารถประกอบพิธีตักบาตรเทโว จำลองพระพุทธเจ้าเสด็จจาก สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมาด้วยนะครับก็เป็นประเพณีใหญ่ก็มีแห่งเดียวที่นี่ โบสถ์นี้เป็นโบสถ์จตุรมุขนะครับ คือมีมุขทั้ง4ด้านสร้างเมื่อ 2,500 เมื่อพ.ศ. 2500 นะครับ โดยที่ถอดแบบออกมาจาก โบสถ์วัดเลียบวัดเลียบนี่อยู่ที่กรุงเทพมหานครเป็นโบสถ์จตุรมุขเหมือนกัน นะครับ ตอนที่เริ่มสร้างนั้นโบสถ์นี้มันไม่มีเสาเข็มนะครับโบสถ์นี้เป็นโบสถ์ที่ใช้ท่อนซุงขนาดใหญ่วางเป็นฐานขุดลงไปวางเป็นฐานอยู่ข้างล่าง นะครับแล้วก็ก่อสร้างรูปอาคารโบสถ์ขึ้นมานะครับแล้วโบสถ์นี้เป็นโบสถ์น่าจะเป็นลักษณะ พิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือโบสถ์หันหน้าไปทางทิศตะวันตก นะครับ น่าจะเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยซะด้วยซ้ำไป สาเหตุก็เพราะว่า เรามีพระประธานองค์ใหญ่คือพระพุทธไสยญาติหรือพ่อท่านบรรทมอยู่ที่ภูเขา อยู่ทางฝั่งโน้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรากราบพระประธานในโบสถ์ ก็จะต้องกราบ พระประธานใหญ่คือพระนอนด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าโบสถ์หันหน้าไปทางทิศตะวันออก เราก็จะหันหลังให้กับพระนอนองค์ใหญ่ที่อยู่ในถ้ำนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างโบสถ์อันนี้เราอิงเชื่อมโยงกับ พระ นอน หรือพระพุทธไสยญาติที่อยู่ในถ้ำพระนอนนะครับก็คือว่าโบสถ์ประตูโบสถ์ต้องหันไปทางทิศตะวันตกเพื่อที่ ทำพิธีกราบไหว้บวชหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคือได้ทั้งพระประธานในโบสถ์และได้ทั้ง พระนอน ศรีวิชัย ที่อยู่ในถ้ำพระนอนด้วยครับ ครับที่อยู่ด้านหลังผมนะครับก็คือวิหารของพระพุทธไสยารักษ์อดีตเจ้าวาดรูปที่7นะครับ ท่านเป็นปูชนียบุคคลที่คนในตำบลหน้าถ้ำให้ความเคารพนับถือเป็นพระยอดนักพัฒนาทั้งทางด้าน อาคารสถานที่โบราณสถานและการศึกษานะครับท่านเป็นคนที่มีบารมีแล้วก็ในหมู่บ้านนี่นะครับท่านพัฒนาถนน ตำบลหน้าถ้ำมีถนนอยู่3สายด้วยกันนะครับชาวบ้านให้ชื่อว่า ถนนพุทธไสยารักษ์1พุทธไสยารักษ์2พุทธไสยารักษ์3นั่นคือท่านเป็นบุคคลที่มองการไกลว่าพระ เวลาไปบิณฑบาตเนี่ยนะครับก็จะข้ามหนองข้ามบึง อะไรเงี้ยข้ามคันนาไปนะครับก็เวลากลับมาถึงวัดก็เปียกบ้างขี้โคลนเลอะบ้างอะไรบ้างก็เลยคิดตัดถนน3เส้นอันนี้ขึ้นมาในหมู่บ้านนะครับซึ่ง ชาวบ้านเนี่ยให้ความเคารพนับถือแล้วท่านเป็นพระ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ท่านมรณภาพไปเมื่อ 2528 นะครับ สรีระของท่านไม่เน่าไม่เปื่อย นะครับก็เลยชาวบ้านก็เลย บรรจุสรีระของท่านไว้ในโลงแก้วนะครับเราสามารถขึ้นไป สักการะบูชา นะครับสรีระศพของท่านได้ เนื่องจากว่าเป็นศพที่ไม่เน่าไม่เปื่อย นะครับ
พระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ที่ตั้งอยู่ภายในถ้ำเป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์ขนาดใหญ่ปั้นด้วยดินเหนียวโดยใช้ไม้ไผ่เป็นโครงสร้างขึ้นในสมัยศรีวิชัยเจริญรุ่งเรืองราวปีพุทธศักราช 1300 มีขนาดความยาว 81 ฟุต 1 นิ้ว ประดิษฐานภายในถ้ำวัดคูหาภิมุข ซึ่งกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478 เป็นอีกหนึ่งสถานที่สักการะบูชาของพี่น้องชาวไทยพุทธในพื้นที่จังหวัดยะลาและพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
บริเวณนี้นะครับ เป็นบริเวณของวัดหน้าถ้ำ ตั้งแต่สมัยรุ่นแรกๆเลยนะครับ กุฏิเจ้าวาดก็จะอยู่ในบริเวณนี้กุฏิแม่ชีก็อยู่ในบริเวณนี้ชาวบ้านเรียกวัดใน นะครับ ต้องเดินข้ามสะพาน200,000มานะฮะตรงนี้คือบริเวณวัดเดิมแต่ปัจจุบันนี้เราย้ายวัดออกไปอยู่ด้านนอกนะครับ เขาเรียกวัดนอกนะครับ สะพาน200,000เนี่ยมาสร้างทีหลัง นะครับเดิมนั้นก็จะใช้เรือข้าม นั่งเรือข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมานะครับ ทีนี้ ในส่วนของบนถ้ำพระนอนเนี่ยนะครับที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือว่า ถ้าเราขึ้นไปบันไดนี่นะทั้งหมด111ขั้นด้วยกันก็จะผ่านพ่อท่านเจ้าเขา นะครับพ่อท่านเจ้าเขานี่สร้างทีหลังฮะสร้างสมัย สงครามโลกครั้งที่2แล้วครับ 2484 นะครับ พอไปถึงด้านบนเนี่ยมันจะเป็นห้องโถงใหญ่ ในห้องโถงอันนี้นะครับจะมีปากถ้ำอยู่ทั้งหมด3ช่องทางด้วยกัน นะครับคือช่องทางที่เราจะเดินขึ้นไป แล้วก็ช่องทาง ด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ช่องทางอีกด้านนึงอยู่ตรงนี้คือของนี้จะมีอีก2ช่องทางนะครับซึ่งเราสันนิษฐานว่าช่องเล็กๆตรงนี้ ก็คือเป็นช่องที่เรือสำเภามาจอด เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นทะเลมาก่อนนะครับเขาเรียกขอบทะเลการเดินทางของ มนุษย์สมัยโบราณเนี่ยนะเขาก็จะ ใช้เรือสำเภา นะฮะ มาตามขอบทะเลก็จะไม่วิ่งตามกลางทะเลเพราะว่าเกิดพายุอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ยก็ใช้เกาะเนี่ยหลบได้นะครับ ที่มาของพระพุทธไสยญาติก็คือว่าบารมีของพระเจ้าปาเลมบังในสมัยนั้นเนี่ยนะครับอยู่ที่ประเทศ อินโดนีเซียเกาะสุมาตราเมืองปาเลมบังยังมีอยู่นะครับปัจจุบัน คือนับถือศาสนาพุทธคือในแหลมมลายูทั้งหมดเนี่ยเมื่อก่อนนับถือศาสนาพุทธกับศาสนาพราหมณ์เป็นส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้ ด้วยบารมีของท่านเนี่ยท่านต้องการที่จะไปร่วมสร้างพระธาตุเจดีย์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ว่า ด้วยเหตุผลอันใดก็แล้วแต่ผมสันนิษฐานว่าเราสันนิษฐานว่านะครับอาจจะเกิดพายุแล้วหลบเข้ามาในถ้ำ หลบเข้าไปในถ้ำ แล้วก็อีกลำหนึ่งก็ไปหลบอยู่ที่ ภูเขากำปั่นแล้วไปล่มอยู่ที่นั่น นะครับก็เรียกภูเขากำปั่นเพราะเรือกำปั่นไปล่มอยู่นะครับตรงนี้ก็จะ อีกลำหนึ่งนะครับจอด ช่องทางตรงนี้แล้วก็เข้าไป นะฮะ ทันทีที่เข้าไปก็จะไม่ใช่พระพุทธรูปนะครับสิ่งที่เห็นคือองค์เทวรูป ของศาสนาพราหมณ์ฮินดู นะครับคือพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ นั่นคือสิ่งที่เขาพบเห็นเป็นซากของพระนารายณ์บรรทมสินธุ์แต่ว่าคนที่เข้าไป ทีหลังเนี่ยคือคนที่นับถือศาสนาพุทธก็เลยสร้างพระพุทธรูปครอบเอาไว้ องค์ครอบพระนารายณ์บรรทมสินธุ์เอาไว้ สิ่งที่เราสามารถเชื่อมโยงได้ก็คือพญานาค ที่แผ่พังพานอยู่เหนือพระเศียรของพระพุทธรูป นะครับเป็นพระพุทธรูปองค์เดียวในประเทศไทย ที่มีพญานาคสองตัวแผ่พังพานเหนือพระเศียร นะครับ ที่มาของพญานาคก็คือว่ามีพญานาคสองตัวสีขาวกับสีแดง สีขาวนี่ก็จะ7เศียรสีแดงจะ5เศียร ตัวสีขาวเราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของพระนารายณ์ พระนารายณ์นี้เขามีพญานาคเป็นอาวุธ มีพญานาคเป็นพาหนะ นะครับ เวลาเขาสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมาก็เลยเชื่อมโยงเอาศาสนาพราหมณ์เข้ามาเชื่อมโยงเอาพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ในส่วนของพญานาคเข้ามาด้วย นะครับในอีกตัวหนึ่งก็คือ พญานาคสีแดง5เศียรอันเป็นพญานาค ในของเรื่องตำนานของศาสนาพุทธคือ พญานาคที่ชื่อว่ามุจลิน นะครับ ทีนี้ ก็ จะเป็นลักษณะ สำคัญของที่นี่นะครับชาวบ้านก็จะนิยมไปเคารพบูชานมัสการกราบไหว้ นะครับในทุกเทศกาลคนจะมาเที่ยวที่นี่กันเยอะครับ พญานาคทั้งสองตัวนี้นะครับ จะมีลักษณะพันกันนะฮะคือสีขาวกับสีแดงเนี่ย สื่อถึงว่าศาสนาพราหมณ์กับศาสนาพุทธจะต้องคงอยู่ด้วยกันตลอดไป เนื่องจากว่า พญานาคเนี่ยมีความยาวมากนะฮะ ในตำนานของ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยพญานาคของศาสนาพราหมณ์ฮินดูพญานาคของพระนารายณ์เนี่ยชื่อว่าพระ อนันตนาคราช นะครับ ที่มีชื่ออยู่ใน เรือพญาหงส์ นะครับของขบวนเสด็จของพระเจ้าอยู่หัวนะครับพญานาคอนันตนาคราช อันนี้ยาวมากทีนี้ พอไปถึงส้นเท้าของพระพุทธรูปจะสังเกตเห็นนะครับว่า เขาจะปักลงดิน ไม่มีหางไปดูได้เลยครับไปส่องดูได้เลย นะครับ สื่อว่าพันกันแล้วปักลงดินแล้วก็ขดเป็นอาฏเป็นฐานให้กับพระพุทธรูป นอนซึ่งเดิมเป็นพระนารายณ์ นะครับตอนนี้เอาพระนารายณ์ออกไปก็เอาพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะมาบรรทมแทน
เป็นอีกหนึ่งวัดของจังหวัดยะลาที่มีความสำคัญทางศาสนา และเป็นโบราณสถานที่ลำดับต้นๆของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่า และเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของพื้นที่จังหวัดยะลา พร้อมต้อนรับผู้มาเยือน และมาสักการะบูชาที่วัดคูหาภิมุข หรือวัดหน้าถ้ำ วัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวยะลา
ก็ขอเจริญพรญาติโยม ทุกคนทุกท่าน นะในวันนี้ เราจะมา ทราบถึงประวัติความเป็นมาของการ ทำบุญรับตายาย นะของวัดขวาพิมุข ซึ่งวัดขวาพิมุขนี้เป็นวัดเก่าแก่ดั้งเดิม นะมีพ่อท่านบรรทมสร้างในสมัย ศรีวิชัย นะ แต่ก็ ขอเล่าเกี่ยวกับ ประวัติเทศกาลศาสตร์เดือน10ให้ท่านทั้งหลายได้ รับฟังนั่นก็คือ วัดความเป็นมานั่นก็คือ ในช่วง วันแรม1ค่ำ เดือน10จนถึงวันแรม15ค่ำเดือน10ทุกปี จะมีการ รับตายายและส่งตายายในวันรับตายายนั้นจะตรงกับวันขึ้น ไปตรงกับวันแรม1ค่ำ เดือน10ซึ่ง ชนทางภาคใต้หรือทางภาคใต้นี้ ถือกันว่าเป็นวันรับ ตายาย หรือต้อนรับบรรพบุรุษที่ จะมา เยี่ยมลูกหลานในช่วงเดือนนี้ ความเป็นมานั่นก็คือ เมื่อ ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษมานั้นเราก็จะทำการรับเรียกว่ารับตายาย หรือรับหลับ ส่วนความเป็นมานั้น อีกอย่างหนึ่งก็คือใน ช่วงฤดูนี้เป็นช่วงฤดูที่มีผลไม้รากไม้ จำนวนมาก ก็เลยมีการคิดกันว่า จะทำบุญเพื่อจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งไปให้แก่บรรพชน ซึ่งมีความเชื่อว่า เป็นเปตชนนั่นก็คือเป็นเปรต นั่นเอง แต่จริงๆแล้วในทางพุทธประวัตินั้นคำว่าเปตชนหรือเปรตนั้น เขาจะต้อนรับเปรตที่ชื่อว่าปรทัตชีวิเปรต เปรตตัวนี้สามารถที่จะรับส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติโยมจากลูกหลานได้ เหตุอย่างไรที่เป็นอย่างนี้ ตัวปรทัตชีวิเปรตหรือเปรตตัวนี้จะอาศัยอยู่ในบริเวณวัด ซึ่งจะมีการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับผู้ที่ร่วงรับเป็นประจำทุกวันเช่น พระภิกษุสงฆ์ท่านก็จะสวดมนต์ไหว้พระตั้งแต่เช้า ทำวัดเช้าวัดเย็น แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เพราะฉะนั้นเปรตตัวนี้จึง แขวงอยู่ที่วัดเป็นประจำ เมื่อเป็นดังนั้นชาวบ้านหรือชนทางภาคใต้จึง ได้นำขนบธรรมเนียมประเพณีนี้มา ร่วม ผนวกเข้าด้วยกันก็คือเรียกว่ารับตายายนั่นเอง นี่เป็นประเพณีการรับตายายส่วนการส่งตายายนั้นจะตรงกับวันขึ้นจะตรงกับวันแรม15ค่ำ เดือน10ซึ่งใช้ระยะเวลาตั้งแต่วันรับจนถึงวันส่ง15วันหรือครึ่งเดือนหรือกึ่งเดือนนั่นเอง ก็ทำประเพณีเช่นเดียวกันกับวัน รับตายายหรือรับเปรต ก็จะมีการนำขนมต่างๆมา บวงสรวงเซ่นไหว้ ส่วนขนมต่างๆนั้นอาทิเช่นขนมลาชนทางภาคใต้หรือชาวใต้เชื่อกันว่าขนมลานั้นใช้แทนเสื้อผ้า เป็นเครื่องบวงสรวงให้กับเปรตเปตชน ได้มีเสื้อผ้านำไปใช้กัน ส่วนขนมเจาะหูหรือขนมสะบ้านั้นขนมเจาะหูนั้น ต่างที่ต่างว่าเป็นเครื่องประดับใช้ สำหรับแขวนคอ หรือสวมคอ หรือแขวนเท้าหรือสวมข้อเท้า หรือแขวนที่มือหรือว่าข้อมือ นั่นเอง ส่วนขนมพอง ก็ใช้เป็นพาหนะในการที่จะ ส่งท่านกลับหรือส่งเปตชนกลับ <coughs> จากดินแดนของมนุษย์ให้สู่กับปรโลกต่อไป ในวัดหน้าถ้ำหรือคนในตำบลหน้าถ้ำนั้น ก็มีการทำ ขนบธรรมเนียมประเพณีเช่นนี้ แตกต่างกันไปบางคนบางท่านก็เชื่อกันว่า ต้องตั้งสองที่นั่นก็คือ นอกวัดกับในวัด นอกวัดเป็นอย่างไรนอกวัดก็คือ เชื่อกันว่าเป็น เปตชนที่ทำความผิดความบาปมหันต์หรือเปรตที่มีความพิกลพิการไม่สามารถเข้าวัดได้ นี่ประเภทที่หนึ่งประเภทที่สอง เปรตในวัดนั่นก็คือเปตชนหรือบรรพชน ของคนทางภาคใต้ที่สามารถ เข้าวัดเข้าวา สามารถรับบุญได้มากกว่า เปรตนอกวัดเขาก็จะนิยมตั้งเครื่องบวงสรวงบัตรพลี ที่ในบริเวณวัดที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก นั่นเองเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเปตชนหรือบรรพชนที่ล่วงลับไป พอพระสวดจบขึ้นยถาสัพพีก็จะมีการ ชิงเปรตบ้านเราก็ว่าชิงเปรต เป็นการร่วมสนุกของ เด็กๆในหมู่บ้าน เพื่อที่จะให้เขามีกิจกรรมยิ่งในช่วงตอนส่งเปรตนั้นก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายเช่นมีการขึ้นเสาสูง มีการทำหลับประกวดหรือมีกิจกรรมต่างๆเช่นจับเป็ดจับไก่ลงใน ในหารหรือละหารทางภาคใต้เรียกว่าละหาร หรือ คลองบ่อน้ำ มีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายเพิ่มขึ้นมี การละเล่นต่างๆในวันนี้ ถือเป็นวันที่สิ้นสุดการ รับ ตายายหรือรับเปรตก็มีการส่งเปรตกลับสู่ปรโลก หลักธรรมการดำเนินชีวิตก็คือความสมัครสมานสามัคคียกตัวอย่างง่ายๆเมื่อกี้ ที่พูดได้ฟังว่าการที่เราสมัครสมานร่วมมือกันในชุมชน เช่น มีการ ส่งเสริมหรือมีการช่วยเหลือกันในหมู่บ้าน เช่นในช่วงนี้ นะเป็นช่วง ที่ มีโรคระบาดเกิดขึ้นเราก็ควรที่จะ เรียกว่า ควรที่จะ มีความสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ เราจะได้เรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ต่างออกไปจากที่เราเป็นอยู่ ขอเจริญพรเพียงเท่านี้
วโย รตินทิวัคคโย แปลว่า อายุของคนสิ้นไปตามคืนและวัน วัดหน้าถ้ำหรือว่าวัดคูหาภิมุขนะคะ นอกจากจะเป็นศาสนสถานที่มีความสำคัญและรวมไปถึงเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องชาวไทยพุทธในพื้นที่จังหวัดยะลาและรวมไปถึงจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วค่ะ สถานที่แห่งนี้ก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของพื้นที่จังหวัดยะลาอีกด้วย ครั้งต่อไปนั้นค่ะ รายการคนครองธรรมนะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามรับชมกันในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ